อ้าวสวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ คุณเน จะมาสอนในเรื่องคำควบกล้ำนะครับ คำควบกล้ำนักเรียนพอรู้จักกันไหม อาจจะยังไม่รู้จักบางคนอาจจะยังรู้จัก นะครับคำควบกล้ำหมายถึงอะไร มาดูกันนะครับคำควบกล้ำ คือ คำที่มีพยัญชนะต้น2ตัว ผสมสระเดียวกันนะครับเวลาอ่านออกเสียงเนี่ย จะมีเสียงควบกล้ำเป็นพยางค์เดียว ออกเสียงเป็นเสียงเดียว มีพยัญชนะต้น2ตัวรวมกันนะครับ ส่วนเสียงวรรณยุกต์เนี่ย จะออกเสียง คำเสียงพยัญชนะตัวแรกนะครับ ต่อไป คำควบกล้ำนะครับ จะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำควบกล้ำแท้นะครับส่วนคำควบกล้ำไม่แท้เรายังไม่เรียนนะ ต่อไป คำควบกล้ำแท้หมายถึงอะไรครับ คำควบกล้ำแท้เนี่ยเป็นอักษรควบคำที่เกิดจากพยัญชนะ2ตัวโดยจะมี ตัวรอเรือลอลิงวอแหวนผสมอยู่ด้วยนะครับเป็นพยัญชนะต้น ตัวที่2นะครับพยัญชนะตัวที่2นะผสมแล้วอ่านออกเสียงพร้อมกัน2ตัวเช่น คำว่าเปลี่ยน คำว่าแปลงแล้วก็คำว่าครบมีหลายๆอย่างหลายๆคำนะครับ ครูยังยกตัวอย่างได้เพียงเท่านี้ก่อนนะต่อไปดูพยัญชนะ คำควบกล้ำเนี่ยที่ ใช้นะครับ ดูตัวแรกนะครับ กอไก่รอเรือ เป็นกอไก่กับรอเรือ อย่างเช่นคำว่า กราบนะครับต่อไป คอควายกับรอเรือ คำว่าอะไรบ้างครับคำว่าครามนี่คำว่าครูนะครับต่อไป ปอปลากับรอเรือนะ ปอปลากับรอเรือคำว่าอะไรบ้างปราบ ต่อไปพอพานกับรอเรือมีคำว่าอะไรอีก คำว่านายพรานไหมนายพราน ต่อไปต่อเต่ากับรอเรือคำว่า ตราบตราบต่อไปมี กอไก่กับลอลิงคำว่ากลับนะครับต่อไปคอควายกับลอลิงคำว่า อะไรดี คลาดเคลื่อนนะคลาดเคลื่อนได้ครับผมต่อไปปอปลากับลอลิงคำว่า คำว่าอะไรดี ปลาเลยปลายก็ได้นะครับ ต่อไปพอพานกับลอลิงมีคำว่าอะไรบ้าง คำว่า ดีครับ คำว่า ดี พราย มีคำว่าอะไรอีก คำว่าอะไรดี เดี๋ยวให้นักเรียนค้นหาเองนะครับต่อไปกอไก่กับวอแหวน กอไก่กับวอแหวนเนี่ยควบกอไก่กับวอแหวนนะครับ คำว่ากวาง คำว่าไกว นะ และคำสุดท้ายและตัวสุดท้ายนะครับคอควายกับวอแหวนนะครับง่ายๆเลยยกตัวอย่างคำว่า ควาย เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยครับ ดูตัวอย่างนะครับครูยกมา เล็กน้อยนะ ดูคำแรก คำว่ากราบนะครับเห็นรูปไหม รูปก้มกราบนะครับ กอไก่รอเรือสระอาบอยไม้สะกด อ่านว่ากรออาบอกราบนะครับกอไก่รอเรือนะคำควบนะครับ คำที่สองคำว่า รูปอะไรรูปอะไรดู รูปควายนะครับคอวออายอ ควายเป็นคำควบกล้ำแท้นะครับ ดูต่อไป รูปอะไรรูปต่อไปรูปต่อไป รูปปลาปลานะครับปลออาปลา ออกเสียงคำว่าปลานะครับไม่มีคำว่าปะลาไม่มีนะปลาต่อไป รูปต่อไปรูปที่สี่รูป พริกนะครับเผ็ดนะรูปพริกเนี่ย รูปพริกเนี่ยสะกดยังไงพอรออีกอพริกนะครับไม่มีคำว่าพระริกนะอ่านว่าพริกนะครับ อ่านควบไปเลยเสียงพยางค์เดียว ต่อไป รูปอะไรครับ รูปนี้เป็นอัญมณีมีราคานะครับ คำว่าพลอยพลอยพลอย นะครับพลอย ต่อไป รูปต่อไปเป็นรูปที่นักเรียนก็ใช้เป็นนะครับอยู่บ้าน ต้องใช้ กวาดบ้านเขาเรียกว่า ไม้กวาดสะกดยังไงมอไอไม้ไม้ไม่โทไม้กวอาดอกวาดอ่านว่าไม้กวาดคำว่ากวาดเป็นคำควบกล้ำนะครับ ต่อไป ต่อไป รูปต่อไปมีคนเยอะแยะ รวมตัวกันหรือว่าเรียกว่ารวมกลุ่มกันนะครับ อ่านว่ากลุ่มสะกดยังไงกลอุมกลุ่มกลุ่มไม่เอกกลุ่มนะครับ เป็นคำควบกล้ำต่อไปรูปอะไร รูปกลองเอาไว้ตีเนาะ กลอง กลองเป็นคำควบกล้ำแท้ กลองสะกดยังไงกลองอกลองนะครับ ต่อไปอีก ต่อไปนะครับ ต่อไป ยังเห็นรูปอะไรไหม รูปอะไร ครูเขาสอนเด็กอยู่ ครูยกตัวอย่างคำนี้คำว่าครู ครูสะกดยังไงคอรออูครูเป็นคำควบกล้ำนะครับ ต่อไปอีกอันนึงอีกอันนึง มีคนอยู่ในป่าพาสุนัขเข้าไปในป่า เขาเรียกว่านายพราน นายพรานสะกดยังไงพอรออานอพรานนะครับ เรื่องคำควบกล้ำเนี่ยนักเรียนก็พอเข้าใจกันแล้วนะครับ คุณครูอยากจะให้นักเรียนลองศึกษา ดูอีกสักนิดนึง ในการค้นคว้าของตนเองนะ แล้วนักเรียนก็นำไปใช้ ในการทำใบงานทำแบบฝึกหัดใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการ เรียนการสอนของกับนักเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน เรื่องต่อไปสวัสดีครับ